กามิน
จ๋า
กามิน
จ๋า
ครับที่รัก
ชัดเจนแล้ว แน็กชาลีประกาศจีบกามินผ่านสื่ออยู่ในช่วงเดินหน้าจีบลุยเต็มร้อย ชาวเน็ตว่าไง กามินเปลี่ยนมาใช้นามสกุลแน็กแล้ว ล่าสุดแน็กชาลีเจออ้อน กามินตอบจ๋าใครจะไม่หลง ซึ้งใจน้ำตาคลอ แฟนคลับเปย์แล้วรวมกันกว่าหลักล้านบาทดูเหมือนว่าช่วงนี้หัวใจจะเป็นสีชมพูซะแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างแน็กชาลี ที่ตอนนี้หัวใจล่าเริงกลับมาสดใสจากพรหมลิขิตในโลกออนไลน์ จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้เริ่มต้นขึ้น เรียกได้ว่าหวานข้ามประเทศกันเลยเห็นจะได้ เพราะว่าเราจะได้เห็นแน็กชาลีนั้นมาร่วมไลฟ์สดบ่อยๆกับกามิน เคมีดีจนแฟนๆเชียร์จิ้นหนักมาก เพราะว่าเวลาไลฟ์สดด้วยกันแต่ละทีบอกเลยว่าทำแฟนคลับใจฟู สามารถรับชมคลิปเต็มต่อได้ที่คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลย